ธุรกิจต้องปรับตัวและ Toyota ใช้เทคโนโลยีเชื่อมโยงออนไลน์กับออฟไลน์ เพื่อวิเคราะห์และจัดหาบริการที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า วีระชัย อัศวใจเพชร ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานการขายและการตลาดภูมิภาค Toyota มอเตอร์ประเทศไทย เล่าในรายการ LINE Executive Talk ว่าธุรกิจรถยนต์เป็นสินค้าประเภท High Involvement Product ลูกค้าให้ความสำคัญกับการเลือก ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถทั้งออนไลน์และออฟไลน์ คือการเข้าไปดูตามโชว์รูมรถไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์อีเวนต์ต่างๆ เพื่อที่จะได้พูดคุยกับทางพนักงานขาย ปัจจุบันสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือแหล่งที่มาของข้อมูลใหม่ๆ เดิมจะเป็นการใช้ word of mouth ผ่านการบอกต่อคนรู้จักแนะนำแต่วันนี้แหล่งข้อมูลเปลี่ยนแปลงไป ผู้บริโภคหาข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมากขึ้น หรือผ่านกลุ่มย่อยๆที่เป็น community เมื่อลูกค้าเตรียมข้อมูลมาพร้อม พนักงานขายก็ต้องปรับตัวเช่นกัน Toyota ก็ต้องปรับตัวนำดิจิทัลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจโดยการใช้งานผ่าน LINE Official Account ในส่วนของ Toyota เน้นการส่งมอบบริการที่สะดวกถึงง่ายกับลูกค้า
เข้า
เช่นการลงทะเบียนเพื่อทดลองขับรถยนต์ การเข้ารับบริการหลังการขาย การให้บริการผ่านการสื่อสารกับลูกค้าผ่าน LINE โอ เอ นอกจากจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้สะดวกง่ายและไวแล้วยังต่อยอดการพัฒนาเชื่อมโยงระบบตรงไปยังตัวแทนจำหน่าย ให้ลูกค้าที่ต้องการทดลองขับรถจะมีการเชื่อมต่อไปยังโชว์รูมที่มีในระบบซึ่งลูกค้าสามารถเลือกโชว์รูมได้ตามความต้องการความสะดวกหรือกรณีที่
ระบบ ตามสะดวก
Toyota มีแคมเปญหรือกิจกรรมใหม่ๆ ก็จะใช้ LINE โอ เอ ร่วมถึงโฆษณาบน LINE สื่อสารไปยังผู้ใช้งานคนไทยที่มีมากถึง
สื่อ
ห้าสิบหก ล้านคนใน หนึ่ง วันเพื่อมอบบริการและประสบการณ์ที่ดีให้ลูกค้าทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์แบบไร้รอยต่อให้ทั้งลูกค้าและตัวแทนจำหน่ายของ
เพื่อ ทำ
Toyota เข้าถึงกันง่ายขึ้น ลูกค้าได้รับบริการที่สะดวกตรงจุด Toyota ก็ได้รับข้อมูลความต้องการของลูกค้า และนำไปพัฒนาต่อยอดบริการหรือผลิตภัณฑ์ต่อไป